ก็ทักทายสวัสดีกันวันทำงานนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่จะต้องลุยงานกันอีกแล้วนะคะทุกคน ก็เช้าๆนะคะ พอเราเดินทางมาถึงรถนะคะ เบนก็จะเช็ครถแบบนี้ทุกๆเช้านะคะ หลังจากที่เช็ดรถเสร็จนะคะ เราก็จะทำการ เก็บกวาดพื้นรถนะคะ ทั้งคุณชายแล้วก็เบนเองนะคะ ซึ่งเบนก็รอไม้กวาดจากคุณชายนะคะ มากวาดพื้นนะคะ แล้วก็จะเก็บเสาเสียบข้างนะคะแต่ก็จะไม่ได้เก็บทุกเสานะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวไปขึ้นงานก็ต้องมายกมาขนวางไว้อีกอะไรประมาณนั้นนะคะ เบนก็จะเก็บเป็นบางส่วนนะคะ ไว้สำหรับเราไต่ลงจากรถนั่นเองนะคะ เวลาที่ลงนะคะ เบนจะไม่ค่อยลงด้านหน้ากับบังหน้านะคะ เพราะว่าอ่ามันค่อนข้างที่จะโหนตัวนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เลยจะลงด้านข้างก็จะเหยียบอ่าราวข้างนะคะ ของตัวหางนะคะ เราก็จะเสียบเสาแบบนี้ไว้นะคะ จุดจุดไหนที่เราจะลงนะ เราต้องเล็งเสาไว้นะคะ ซึ่งเบนจะมีบาร์ตรงกลางหางนะคะ ก็คือหลักๆเลยเบนจะลงสองเสาซ้ายกับสองเสาขวานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นแหละทุกคน คือลงได้หมดเลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นงานมันจะมีพื้นที่เหลือให้เราได้ปีนลงนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันวันทำงานนะคะ นี่ก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปขึ้นงานที่หนองขามนะ ก็เพิ่งจะออกเดินทาง ก็เช็ครถอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยออกเดินทาง วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดดแดดแรงนะคะ แดดแรง ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แดดแรงมากตอนกลางวัน เพิ่งจะเดินทางออกนะคะ
สำหรับการทำงานในแต่ละวันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าหัวหน้าเขาจะสั่งงานเรานะคะ ว่าวันนี้วิ่งงานกี่รอบกี่เที่ยวไปไหนบ้างขึ้นจากจุดไหนไปจุดไหน เวลาที่จบงานกันเสร็จแต่ละเที่ยวนะคะ ก็จะแจ้งหัวหน้าไปนะคะว่าเออเราว่างแล้วนะคะ ตอนนี้อะไรประมาณนี้คือ คือการทำงานแบบนี้ก็จะแจ้งกันผ่านทางไลน์นะคะ ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ มันจะได้ช่วยในการทำงานที่เร็วแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ
บรรยากาศวันอาทิตย์ก็อย่างที่เห็นค่ะทุกคน ถนนโล่งนะคะ ไม่ค่อยมีรถก็แทบจะหยุดกันแล้วเนาะวันอาทิตย์ แต่วันนี้เบนก็ไม่ได้หยุดนะคะ ก็ยังลุยงานทุกวันอยู่นะคะ
สำหรับเส้นทางที่เราวิ่งก็คือหลักๆเลยก็จะวิ่งเส้นสุขุมวิทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปม้วนขึ้นบนมอเตอร์เวย์นะคะ แล้วก็ค่อยไปออกคู่ขนานนะคะ ข้ามไปฝั่งหนองขามนั่นเองนะคะ ถนนก็จะโล่งมากๆนะคะ แดดก็แรงตั้งแต่เช้าๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะคะ พอมาถึงหน้างานก็ขึ้นของเลยค่ะทุกคน โดยที่จะขึ้นเป็นคันที่สองแล้วนะคะ คุณชายก็ขึ้นเป็นคันแรกค่ะ ก็ไม่มีทีมงานเยอะเนาะ ก็เลยต้องมาแบบว่าไม่ใช่ทั้งขับรถและทั้งยกเสาเสียบข้างนะคะ เสาเสียบข้างของเบนนี่หนักเป็นพิเศษนะทุกคน <laughs> หนักมากจริงๆนะคะ มันหลายกิโลอะเวลายกทีนี่แทบปวดแขนนะคะ กลับไปถึงห้องเพราะว่ายกหลายๆรอบนี้ก็โห ถึงก็ได้กินยาเลยเด้อ ก็พอขึ้นเสร็จนะคะ เราก็จะทำใบของออกนะคะ แล้วก็ อ่า เตรียมตัวออกเดินทางกันเลยนะคะ ก็ให้คุณชายนำหน้าเลยนะคะ แกก็จะออกไปก่อนเบนนะคะ ส่วนเบนก็จะตามหลัง อ่า คุณชายไปอีกทีนึงนะคะ แต่ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ทุกคนว่าจะไปลงทางไหนกันบ้างนะคะ เพราะว่ามันไปได้ได้สามเส้นทางเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินหน้ามุ่งตรงไปที่ท่าเรือแล้วก็วิ่งผ่าตัวนิคมไป หรือว่าเราจะไปเลี้ยวขวาที่สี่แยกไฟแดงฮาร์เบอร์มอลล์นะคะ หรือเราจะไปกลับรถยูเทิร์นใต้สะพานทางก่อนจะข้ามทางรถไฟนะคะ ก็ง่ายทั้งสามเส้นทางเลย แต่เอาจริงๆ ถ้าเราอยากจะวิ่งโดยที่ไม่ต้องจอดติดไฟดงไฟแดงอะไรทุกอย่างนะคะ เราจะเลือกที่จะไปกับรถใต้สะพานค่ะ วิ่งง่ายแล้วก็ไวสะดวกสบายด้วยนะคะ แต่ถ้าติดไฟแดงช่วงนี้เขาทำถนนค่ะ มันก็จะเหลือเลนเดียวนะคะ เวลาที่เราเลี้ยวขวานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ